ทำแบบนี้แล้วคุณจะมีความมั่นใจกับผมหยิกของคุณมากขึ้นสาอยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่เกิดมาเป็นคนผมหยิกคุณไม่ใช่ปมด้อยนะคะ คุณคือจุดเด่นที่ธรรมชาติสร้างมาสาวจะพูดอยู่ตลอดเวลานะคะสาวอยากให้คุณเนี่ยลองไปหาแรงบันดาลใจดู ลองไปดูพวก curly hair นะคะ ตามต่างประเทศก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางทาง TikTok หรือว่าทางแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะคะสาอยากให้คุณลองไปหา role model ดูนะคะ ไปดูซิว่าคนที่เขาผมหยิกเหมือนอย่างเราเนี่ยเขาดูแลผมยังไง เขาทำยังไงก็ถึงมีความสุขกับผมมากขนาดนี้นะคะสาจะบอกว่าคนผมตรงเนี่ยอิจฉาเราเยอะมากนะ คนผมตรงเนี่ยเขาไปดัดผมอะเยอะมาก แล้วบางคนที่ไปดัดก็ยังไม่ได้หยิกเท่าเรานะคะสำหรับคนที่ยืดผมมาตลอดแล้วอยากจะหยุดยืดผมนะคะทำยังไงหยุดเลยนะหยุดเลยแล้วค่อยมาศึกษานะคะว่าคุณจะต้องดูแลผมหยิกของคุณยังไง คนที่ไม่เคยปล่อยผมเลยชีวิตนี้ไม่เคยปล่อยผมหยิกของตัวเองสาอยากให้คุณเริ่มปล่อยผมหยิกของตัวเอง ปล่อยสยายไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะพูดอะไรเพราะว่ามันเป็นผมของเราสาอยากให้คุณมั่นใจมาจากข้างใน เพราะว่าถ้าคุณมั่นใจมาจากข้างในเนี่ยไม่ว่าใครจะพูดอะไร คุณก็จะไม่รู้สึกสั่นไหวสาจะบอกว่าเทรนด์ของคนผมหยิกเนี่ยมาแรงมากๆช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ผมหยิกอยู่แล้ว ดูแลผมซะ ใครที่ไม่เคยปล่อยผมเลยในชีวิตนี้ ลองปล่อยผมดู ลองสยายผมดู เดินออกนอกบ้านแบบปล่อยผมไปเลย แล้วไม่ต้องไปแคร์ว่าใครจะพูดอะไร เพราะมันเป็นผมของฉัน มันเป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันจะปล่อยหรือฉันจะมัด มันก็เรื่องของฉัน ไม่ว่าจะฟูแค่ไหน เอาเลย ลองปล่อยเลยนะคะสำหรับคนที่มีผมหยิก afro นะคะสอยากให้คุณปล่อยผมเลยจ้ะ มันจะต้องฟู ยิ่งฟูยิ่งสวย ไปมองดูคนที่เขามีผมคล้ายๆเรา แล้วไปดูซิว่าเขาดูแลผมยังไง ไปดูเวลาที่เขาปล่อยผมว่ามันสวยแค่ไหน เพียงแค่นี้เอง มันเป็นเรื่องเล็กๆ แค่คุณเปลี่ยน mindset นะคะ เปลี่ยน mindset นิดเดียว แล้วคุณจะคลิกเลยว่า เฮ้ย โคตรโชคดีเลยอะที่เกิดมาเป็นคนผมหยิกอะอยากปล่อยผมปล่อย อยากทำอะไรทำนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สายอยากจะให้คุณมีก็คือ ดูแลผม ศึกษาวิธีดูแล หาผลิตภัณฑ์มาบำรุงผม แล้วจงมั่นใจในสิ่งที่คุณมี เพราะคุณคือคนพิเศษ คุณคือคนที่ธรรมชาติให้มา ปล่อยผมเลยจ้า ไม่ต้องกลัวว่าใครจะพูดอะไร